อัปเดตข่าวด่วนล่าสุดนะครับทุกท่านหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับก็ช่วงนี้นะครับผมกำลังเข้มข้น นะครับทางคุณปอเช่ นะครับนักข่าวของช่อง PPTV 36 นะครับผมได้มีการมาแจ้งว่าด่วนพยานคนสำคัญในคดีแตงโมเข้าพบ DSI เวลา 14:00 น. นะครับหลายคนก็ให้ความสนใจกันเหมือนเดิม นะครับยังไม่ลืมนะครับผมทุกท่าน ยังคงเกาะติดนะครับติดตามคดีของพี่แตงโมอยู่ นะครับแม้ช่วงนี้ก็จะไปข่าวชายแดนบ้างผมก็จะไปตามเรื่องของ คดีน้องชมพู่บ้างนะครับผมคดีบ้านกกอกนะเพราะว่าศาลจะอ่านคำพิพากษาในศาลอุทธรณ์แล้วก็ต้องติดตามกันต่อ นะเพราะว่าคดีนี้มันก็ นะมันก็มีความแปลกความเอ๊ะอยู่หลายๆอย่างแต่ศาลชั้นต้นก็ตัดสินไปแล้วกลับมาที่ ประเด็นนี้นะครับคุณปอเช่นะครับผมจะไปรายงานสดเวลาประมาณ 13 นาฬิกาก็คือไปรอเลย1ชั่วโมง นะครับ ส่วนจะเป็นใครนั้นผมก็ยังไม่ทราบนะเราก็ต้องไปรอลุ้นจากคุณปอเช่ จะอัปเดตให้ดูแต่ไม่รู้ว่าจะมีหลายช่องไปหรือเปล่านะช่องสื่อหลัก แต่คิดว่า ก็คงจะไปด้วยกันหมดเลยนะสื่อนะครับผมเขาก็จะ รายงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็แห่กันไป นะครับ หลังจากที่เงียบหายไปนานนะ แล้วพยานคนสำคัญนี่ใคร หลายคนก็อยากรู้บางคนก็คอมเมนต์ถามแน่ๆไม่ต้องถามครับอดใจรอแป๊บเดียวครับผมตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับไม่ใช่จะเที่ยงดิเที่ยงแล้วนะครับผมตอนนี้มันเที่ยงแล้ว นะครับ 10 บ่าย 2นะก็อีก2ชั่วโมงนะครับเราก็ไปนั่งรอเดี๋ยวคุณปอเช่ก็เฉลยแล้วแหละนะครับผมถ้าไม่เฉลยก็อาจจะรอให้ พยานคนสำคัญที่เดินทางเข้ามาแล้วเราก็เจอตอนนั้นเลย นะครับจะมีการสัมภาษณ์หรือเปล่าก็ต้องรอดู นะครับอันนี้ในส่วนของคุณปอเช่นะครับผม PPTV 36 นะครับที่แบบเกาะติดแล้วก็โพสต์อยู่เรื่อยๆนะครับผมแจ้งข่าวอยู่เรื่อยๆว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่เรื่องของการแถลงใหญ่เนี่ยนะครับผมของ DSI เนี่ย ก็ยังไม่มีข่าวออกมาอีกนะครับผมแต่ก็เห็นว่าเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ก็มันก็กี่วันกี่อาทิตย์กี่สัปดาห์ เราก็ไม่ทราบนะหรือเดือน2เดือน3เดือนนะครับหรือยังไง นะแต่เราก็รอนะเราก็เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นั่นแหละก็รอกันไปแต่ช่วงนี้นะครับผมคุณหมอธวัชชัยนะครับออกมาเคลื่อนไหว นะครับหนักมากช่วงนี้นะครับผมแม้อาจารย์ปานเทพยังเงียบอยู่นะฮะคุณอัจฉริยะยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเท่าไหร่ นะครับ แต่คุณหมอธวัชชัยนะครับผมซัดรัวๆนะครับหลายคนคงได้ฟังจากพี่เอก นักรบไม้กระดกแล้วแหละแต่ว่าผมจะเอามาพูดย้ำอีกรอบนึงแล้วกันนะว่า มันเป็นประเด็นไหน นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูว่ามันมีประเด็นไหนบ้าง นะครับที่คุณหมอโพสต์นะแต่มันก็หลายโพสต์อยู่นะ เกี่ยวกับหมอคนสวยด้วย นะครับ ก็คือแบบ ท้าคุณหมอให้ออกมานะครับผมในพูดในเรื่องของบาดแผลนะครับผม นะครับ เอา ก็รอดูว่าเขาจะออกมาหรือเปล่า นะครับ ช่วงนี้จะขยี้ในเรื่องของบาดแผลอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณหมอโพสต์รัวๆนะเกี่ยวกับบาดแผล ต้นขาขวาของพี่แตงโมนะครับผม ทีนี้มันมี ข้อมูลที่แบบ ก็ไม่น่าเชื่อนะ เห็นบอกว่า จากที่คุณหมอบอกนะครับผม พยานจากกรมเจ้าท่านะครับผมเห็นว่าเป็นวิศวกรด้วยนะ ก็คุณหมอก็บอกว่าเขามีความรู้ มากกว่า ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับคุณหมอก็บอกว่าไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแต่แค่มาเขียนสั้นๆทำนองว่า เรือนะครับผมเรือที่เกิดขึ้นจริงกับพี่แตงโมกับเรือที่ เขาเบิกความกันเนี่ยนะครับผมหรือไปทดลองกันเนี่ยนะ มันไม่เหมือนกัน นะครับในอันนี้ประเด็นแรก ในประเด็นที่2นะครับผมเกี่ยวกับใบพัดเรือ นะครับ มันก็เป็น เรือใบพัดเดียวนะครับผมแต่ว่าที่เขาเป็นพยานเนี่ยก็ไปยกตัวอย่างของเรือ2ใบพัด นะครับ แล้วมีการเบิกความในชั้นศาลนะครับทุกท่านนะ ทำไม มันคนละอย่างกันเลย ก็แปลกดี นะครับแล้วก็ การแล่นเรือนะครับผมลำที่เกิดเหตุของพี่แตงโมเนี่ยนะก็เห็นว่า เป็นเส้นตรงนะครับผม นะครับแต่ พยานคนนี้ก็ หักซ้ายหักขวาหรือเปล่านะครับผม นะ แล้วก็ความเร็วนะครับผม คือความเร็วของเขานี่ต่ำมากๆประมาณ3น็อตไม่เกิน3น็อตอะไรเนี่ยนะครับแต่ลำที่เกิดเหตุ8น็อตนะครับ ถ้าใครที่ติดตามข่าวตอนนั้นนะตำรวจเขาก็สรุปให้ฟังอยู่แล้วตอนนั้นนะครับ แต่พอไป ขึ้นศาลนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นี่ นะครับ แล้วก็วิ่งตรงไปอย่างเดียวไม่พอคือไม่มีการ ถอยหลังอะไรนะครับผมเรือ นะครับ อันนี้ก็เป็นความเรียกว่าความแปลกแล้วกัน นะครับ นี่ FC ก็ไปคอมเมนต์ กันเยอะเลยนะครับคุณหมอโพสต์ลงไปเมื่อวานเนาะเมื่อวาน นะครับ นี่คนคอมเมนต์ 100 กว่านะครับผม คนกดไลค์ 4,000 ก็ถือว่าคน ยังคอยติดตามอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทิ้งแม้แบบมันเงียบเป็นช่วงๆเนาะมันมาเป็นช่วงๆนะครับผมกระแสมันมาเป็นช่วงๆนะครับเราก็ติดตามดูแล้วคุณหมอแกก็ท้าให้ออกสื่อเลยนะ คุณหมอบอกว่าอยากให้ มาออกสื่อเลยพยานคนนี้นะครับผมที่จากกรมเจ้าท่าเนี่ยนะครับแล้วก็ให้เชิญคุณหมอ นะครับมาด้วยหมออะไรหมอนิติเวชนั่นแหละนะครับผมมาด้วยกัน มาอธิบายให้ฟังหน่อยเอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยกล้าหรือเปล่า ก็ฝากแชร์ไปบอก ทั้งสองท่านนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นพยานคนสำคัญนะครับผม ของทางฝั่งเจ้าหน้าที่ นะครับเอา คุณหมอแกขีดเส้นไว้ด้วยนะว่าที่เขาไปยืนยันเรื่องของบาดแผลเรื่อง การตกเรืออะไรต่างๆนะครับผมไม่ใช่แพทย์คุณหมอบอกนะ แต่ว่าอะไรนะเป็นวิศวกรนะครับ จากกรมเจ้าท่า นี่แหละครับทุกท่าน เราก็ รอนานแค่ไหนเราก็รอ ช่วงนี้ขยี้สุดๆเลยคุณหมอ นะ ก็เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยทีมงานบ้านพระอาทิตย์ นะครับคุณอัจฉริยะนะครับคุณหมอธวัชชัย นะก็ขอให้ความจริงมันปรากฏโดยเร็วให้ DSI เนี่ยเขา ทำงานแบบ เต็มระบบนะครับผมครบรอบด้านคลายข้อสงสัย นะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับให้ DSI มีคำตอบให้กับประชาชน นะส่วนจะเอาคนผิดมาลงโทษหรือเปล่าอันนั้นเราก็จริงๆผมก็ไม่ได้ซีเรียส นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเอาตัวการตัวหลักจริงๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยให้เรารู้ว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยครับมันบิดเบือนหรือเปล่ามันถูกต้องไหม มันตรงไปตรงมาไหมคือต้องการอยากรู้อันเนี้ยนะครับผม ให้เรื่องนี้มันชัดเจนเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีนะครับผม เจ้าหน้าที่ทำคดีนี่ชัดเจนตรงไปตรงมาหรือเปล่า นี่สิ่งที่สำคัญสุดๆนะครับ เพราะว่า คือเราติดตามมาหลายปีเราก็ไม่ได้มีความชัดเจนนะครับผมกับเรื่องนี้ ก็ฝากติดตามเดี๋ยวตอนอะไรนะบ่าย 2 14 นาฬิกานะครับผมทาง คุณปอเช่นะครับผม PPTV 36 นะครับย้ำเลยก็ไปติดตามกันไลฟ์สดแต่ว่าไลฟ์สดเห็นว่าบอกว่าประมาณบ่ายโมง 13 นาฬิกา 00 น. ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปเป็นจบฝากติดตามทุกข่าวที่ผมอัปเดตที่ผมลงด้วยนะครับทุกท่านผมก็เพิ่งกลับมาจาก ปราสาทตาเมืองทมนะครับผมก็ไปดูสถานการณ์มาเพิ่งเดินทางกลับมาถึงเมื่อคืนนะครับผมดึกๆนะครับสวัสดีครับ